สำหรับใครที่เปิดคลิปมาแล้วภาพและตัวอักษรไม่ชัดนะคะ เราต้องปรับความละเอียดก่อนค่ะ วิธีปรับสำหรับคนที่ดูด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือ เลือกมาที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาล่างค่ะ หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นให้มองว่าเครื่องหมายถูกอยู่ตรงไหน ให้เราลองเปลี่ยนค่ะ เป็นตัวอื่น เป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดู ในที่นี้จะลองเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะค่อยๆชัดขึ้นมาค่ะ ส่วนถ้าใครดูด้วยมือถือ เหมือนกันค่ะ คลิกลงไปที่ตรงกลางรูปเลยค่ะ เลือกเสร็จปุ๊บจะเห็นมุมขวาบนมีรูปฟันเฟืองค่ะ เลือกไปที่รูปฟันเฟือง หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพ แล้วก็เลือกที่คำว่าขั้นสูงค่ะ แล้วก็ดูเครื่องหมายถูกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูค่ะ ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะยังไม่ชัดในทันทีค่ะ รออีกสักประมาณ ห้า วินาที เดี๋ยวภาพจะค่อยๆชัดขึ้นค่ะ อ่ะ ตอนนี้ภาพชัดแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ第十三课บทที่สิบสาม 百姓的话แปลว่าคำพูดของคนทั่วไป ต่อมาเป็นส่วนของบทสนทนาค่ะ 姓名เก้าหมิงแปลว่าชื่อสกุลคือเก้าหมิง 性别男ก็คือเพศชาย职业外地打工青年แปลว่าอาชีพคือวัยรุ่นที่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด出来打工快一年了แปลว่าออกมาทำงานเกือบจะหนึ่งปีแล้ว特别想家想爸爸妈妈แปลว่าคิดถึงบ้านมากๆคิดถึงพ่อแม่ด้วย我在家是老大แปลว่าตอนที่ผมอยู่ที่บ้านเป็นพี่คนโต下面还有一个弟弟一个妹妹แปลว่าแล้วก็ยังมีน้องชายอีกหนึ่งคนแล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคน我们家生活挺好的แปลว่าครอบครัวของพวกเราชีวิตค่อนข้างที่จะดีมาก以种地为主แปลว่าทำการเพาะปลูกเป็นหลัก兼搞一些副业แปลว่าควบคู่ไปกับการทำงานเสริมอีกนิดหน่อย家里有房有地แปลว่าครอบครัวมีบ้านแล้วก็มีที่我高中毕业后แปลว่าหลังจากที่ผมจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย在家常帮爸爸妈妈干些农活แปลว่าตอนอยู่ที่บ้านก็มักจะช่วยพ่อแม่ทำการเกษตรนิดหน่อยอยู่เสมอ 在家些日好，出门一时难ตรงนี้เป็นสำนวนค่ะ แปลว่า อยู่บ้านน่ะดีทุกวัน พอออกจากบ้านก็ลำบากในทันทีเลย出来总没有在家好แปลว่า พอออกมาก็ไม่ได้ดีเหมือนตอนอยู่ที่บ้าน要自己照顾自己แปลว่า ต้องดูแลตัวเอง要自己洗衣服แปลว่า ต้องซักผ้าด้วยตัวเอง还要学习怎么跟周围的人打交道แปลว่า ยังต้องเรียนรู้อีกด้วยว่าจะคบค้าสมาคมกับคนที่อยู่รอบข้างยังไง总之挺难的แปลว่า โดยสรุปแล้วคือยากมาก不过我想这对我也是个锻炼แปลว่า แต่ผมก็คิดว่าสำหรับผมนี่ก็คือการฝึกฝนอย่างหนึ่ง一个人总不能守着父母过一辈子แปลว่า คนคนหนึ่ง จะไม่สามารถที่จะอยู่กับพ่อแม่ได้ตลอดไปหรอก总得自立แปลว่าจะต้องพึ่งตัวเอง ความหมายก็คือเหมือนต้องยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ想到这儿心情就好一点儿แปลว่า พอคิดมาถึงตรงนี้ ความรู้สึกในใจก็ดีขึ้นมานิดนึง ต่อมาค่ะ เป็นของคนที่สอง姓名หลี่เหวินความหมายคือ ชื่อสกุลคือหลี่เหวิน性别女แปลว่า เพศหญิง职业电视台编辑แปลว่า อาชีพคือบรรณาธิการของสถานีโทรทัศน์单亲家庭的日子不好过แปลว่า ชีวิตของครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวไม่ง่ายเลย离婚后儿子跟了我แปลว่า หลังจากหย่าร้าง ลูกชายก็อยู่กับฉัน我很高兴แปลว่าฉันดีใจมาก但一个女人带一个孩子แปลว่า แต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเลี้ยงลูกคนหนึ่ง家务事就够我忙的了แปลว่า เรื่องของงานบ้าน ก็ทำให้ฉันยุ่งมากพอแล้ว想出去玩玩哪怕是看一场电影都不行แปลว่า อยากออกไปเที่ยวเล่น แม้เพียงเป็นการไปดูภาพยนตร์สักรอบหนึ่งก็ทำไม่ได้ 一下班就得赶快往家跑แปลว่า พอเลิกงานก็ต้องรีบมุ่งหน้ากลับบ้าน特别怕孩子出事แปลว่า กลัวว่าลูกจะเกิดเรื่องมากๆ休息日得给儿子复习功课แปลว่า วันหยุดก็ต้องทบทวนการเรียนให้กับลูก自己的能力不够แปลว่า ความสามารถของตัวเองไม่พอ给儿子请了一个家教แปลว่า ก็จ้าง ครูสอนพิเศษตามบ้านมาให้ลูกชายแล้ว我得陪读แปลว่า ฉันก็จำเป็นต้องเรียนเป็นเพื่อนด้วย孩子今年考初中แปลว่า ปีนี้ลูกจะสอบเข้าเรียนต่อมต้น晚上连电视我都不敢看แปลว่า ตอนกลางคืนแม้แต่ทีวีฉันก็ไม่กล้าดู怕影响儿子学习แปลว่า กลัวว่าจะกระทบกับการเรียนของลูกชาย好在孩子还算听话แปลว่า ดีที่ลูกชายยังนับว่าเชื่อฟัง功课也不错แปลว่า การเรียนก็ไม่เลว我自己的事三年内不考虑แปลว่า เรื่องของฉันเอง ภายในสามปีนี้ ไม่คิดพิจารณาเลย等孩子大一点儿懂事时再说แปลว่า รอให้ลูกโตกว่านี้อีกหน่อย ตอนที่รู้เรื่องแล้วค่อยว่ากัน ต่อมาค่ะ คนสุดท้าย 姓名เคอเฟิง ความหมายคือ ชื่อสกุลคือเคอเฟิง性别男แปลว่า เพศชาย职业歌手อาชีพคือนักร้อง最初来北京是想考电影学院แปลว่า ตอนแรกที่มาปักกิ่งคืออยากจะสอบเรียนในสาขาภาพยนตร์没有考上แปลว่า สอบไม่ติด就留在这儿当了歌手แปลว่า ก็อยู่ต่อที่นี่กลายมาเป็นนักร้องแล้ว一待就是四年แปลว่า พออยู่ก็สี่ปีเลย ความหมายก็คือเวลาผ่านไปเร็วมาก家中只有母亲一人แปลว่า ที่บ้านมีเพียงคุณแม่หนึ่งคน春节前又摔伤了แปลว่า ก่อนจะถึงวันตรุษจีน เขาก็เพิ่งจะล้มลงได้รับบาดเจ็บไปแล้ว我一岁多父亲就去世了แปลว่า ตอนที่ผมหนึ่งขวบกว่า พ่อก็เสียชีวิตแล้ว母亲一个人把我们姐弟三人养大แปลว่า แม่คนเดียวเลี้ยงพวกเราสามคนพี่น้องก็คือมีพี่สาวแล้วก็น้องชายด้วย เติบโตขึ้นมา我想把母亲接到北京来แปลว่าผมอยากจะรับแม่มาอยู่ที่ปักกิ่ง可我们歌手的工作แปลว่า แต่ว่า อาชีพนักร้อง ของพวกเรา生活都不安定แปลว่าการใช้ชีวิตล้วนไม่มั่นคง母亲知道了反而更担心แปลว่า เมื่อแม่รู้ก็กลับยิ่งกังวลด้วยซ้ำ回到母亲身边去吧แปลว่า กลับไปอยู่ข้างกายแม่เถอะ我现在一没有成就二没有钱แปลว่าตอนนี้ผมหนึ่งคือไม่มีความสำเร็จสองคือไม่มีเงิน实在没脸回去见同学朋友แปลว่า ไม่มีหน้ากลับไปเจอเพื่อนร่วมชั้นหรือเพื่อนๆเลยจริงๆ朋友们说我不孝แปลว่า พวกเพื่อนๆบอกว่าผมไม่กตัญญู我知道自己不是不孝แปลว่าผมรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ว่าไม่กตัญญู其实我心里也很矛盾觉得挺苦的แปลว่า อันที่จริง ในใจของผม ก็สับสนมากและรู้สึกลำบากมากด้วย จบไปแล้วค่ะสำหรับส่วนของเนื้อเรื่องต่อมาเป็นส่วนของคุยตาเคอเหวินเวินถีก็คือตอบคำถามจากเนื้อเรื่องค่ะเหมือนเดิมค่ะจะแปลให้แค่โจทย์นะคะ ข้อที่หนึ่ง打工青年高明为什么觉得自己挺难的แปลว่าเพราะอะไรกาหมิงที่เป็นวัยรุ่นที่ต้องไปทำงานเอ่อรู้สึกว่าตัวเองยากมาก ข้อสอง电视台编辑李文的日子过得怎么样？他现在为什么不想解决自己的个人问题แปลว่าการใช้ชีวิตของหลี่เหวินที่เป็นบรรณาธิการของสถานีโทรทัศน์ เออมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างแล้วเพราะอะไรตอนนี้เขาไม่คิดที่จะเออจัดการปัญหาหรือเรื่องของตัวเองก็หมายถึงเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ ข้อสาม歌手柯峰为什么不把母亲接到自己身边？他是不孝吗？แปลว่า เพราะอะไรเคอเฟิงที่เป็นนักร้อง ไม่พาแม่ไปรับแม่มาอยู่กับตัวเองเขาไม่กตัญญูใช่ไหม จบไปค่ะสำหรับส่วนของแบบฝึกหัดต่อไปเป็นส่วนของคำศัพท์ค่ะ 百姓แปลว่า คนทั่วไป 姓名แปลว่า ชื่อสกุล 性别แปลว่าเพศ 职业แปลว่าอาชีพ เหล่าต้าแปลว่าพี่คนโต อีจุดจุด为主แปลว่าเป็นหลัก อีแปลว่าโดย จงตี้แปลว่า ทำเพาะปลูตี้แปลว่าที่ดิน เจียนแปลว่าควบสอง ฟู่เย่แปลว่าอาชีพเสริม เกาจงแปลว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหนงหัวแปลว่า ทำการเกษตร อี้เสือแปลว่าในทันที เจ้ากู้แปลว่าดูแล จงจื้อแปลว่าโดยสรุป โฉแปลว่าอยู่หรือพิงพึ่งพิงอยู่กับ อีเป้จือแปลว่าตลอดไปตลอดชีวิต จงแต่แปลว่าจะต้อง จื้อลี่แปลว่ายืนได้ด้วยตัวเอง เปี้ยนจีแปลว่าบรรณาธิการ ตันชินแปลว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ใต้แปลว่าเลี้ยงดูเลี้ยง เจ้าอู้แปลว่างานบ้าน หนาผ้าแปลว่าแม้เพียงเพียงแค่ ชูชื่อแปลว่าเกิดเรื่อง จาเจ้าแปลว่าครูสอนพิเศษตามบ้าน เผยตูแปลว่าเรียนเป็นเพื่อน ชูจงแปลว่ามัธยมศึกษาตอนต้น เห่าใจแปลว่าดีที่ ทิ้งว่าแปลว่าเชื่อฟัง เน่แปลว่าภายใน ต่งชื่อแปลว่ารู้เรื่องเก้อเฉาแปลว่านักร้อง จุ้ยชูแปลว่าในตอนแรก 学院แปลว่าสาขาคณะ 去世แปลว่าเสียชีวิตเจียแปลว่ารับ อันติ้งแปลว่ามั่นคง ฝ่านเอ๋อแปลว่ายิ่งจุดๆๆด้วยซ้ำเชินเปียนแปลว่าข้างกายเฉิงเจิ้วแปลว่าความสำเร็จหรือผลงาน เหมยเหลียนแปลว่าไม่มีหน้า เสี่ยวแปลว่ากตัญญู ต่อมาเป็นจวนหมิงคือคำนามเฉพาะค่ะเป็นชื่อคนมีสามคำคำที่หนึ่งคือก้าวหมิงก็คือชื่อคนแล้วก็มีชื่อของหลี่เหวินและคนสุดท้ายคือเคอเฟิงค่ะ